โดยเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศ แด่คุณพ่อดำริชัยดวง ทั้งยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรดลนภา คิว และครอบครัว เป็นประธานทอดผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร ภาสวร บุญมาก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลี และยังได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังได้อธิษฐานจิตตามความปรารถนาของใจ นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระมหาปิยนัท ปิยชโย ปเรียนธรรมเก้าประโยค ได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงามค่ะ